เป็นเรื่องแล้วครับ ตอนนี้ตลาดกำลังจะลุกเป็นไฟนะครับ แต่ไม่ใช่ เอ ไอ ไม่ใช่ Bitcoin ที่ตอนนี้ยังนิ่ง ๆ กันอยู่เนาะ แต่กลับเป็นทองคำครับ ทองคำแท้แท่ง ๆ สีทองทองนี่แหละฮะ ล่าสุดปีนี้พุ่งมากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับ และทำ all time high ในช่วงที่ผ่านมาถึง สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ครับ คนเนี่ยเริ่มที่จะแห่ไปซื้อทองคำกันแล้วนะครับ ที่ออสเตรเลีย ที่เวียดนาม รวมถึงคำค้นหาคำว่าซื้อทองเนี่ย ตอนนี้พุ่งขึ้นสูงเป็นประวัติศาสตร์ใน Google เลยครับ คำถามก็คือยุคนี้ สองพันยี่สิบห้า เป็นยุคตื่นทองจริงหรือเปล่า หรือว่าเราแค่กำลัง FOMO หรือว่ากลัวกำลังตกรถกันแน่ แต่ถ้าผมกำลังจะบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การ FOMO เฉยๆนะฮะ แต่มันคือการ debasement trade หรือว่าการเดิมพันว่าดอลลาร์กำลังจะล่มสลายครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของระเบียบโลกเก่าที่ทองกำลังจะกลับมาเป็นใหญ่ครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาขยี้ให้ฟัง ก่อนอื่นเนี่ยต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าทำไมนักลงทุนถึงได้ซื้อทองคำในช่วงช่วงนี้นะครับ คือทองคำเนี่ยมันไม่ได้เหมือนหุ้นเนาะ มันไม่ได้มีกระแสเงินสด มันไม่ได้มีปันผลนะครับ แต่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของความต้องการของทองทั้งหมด คือการซื้อเพื่อเหตุผลทางการเงินฮะ และ หนึ่งใน ห้า ของทองคำที่เคยขุดมาแล้วทั้งโลก ถูกซื้อโดยธนาคารกลาง ซึ่งคนที่เขาซื้อทองคำเนี่ยก็มีอยู่ สาม เหตุผลหลักๆนะครับหนึ่งเนี่ยมันคือ safe haven นะฮะ คือสินทรัพย์หลบภัยเวลาที่ตลาดมีปัญหา สังเกตไหมครับว่าทองคำจะวิ่งนะฮะตอนวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ทองคำเนี่ยวิ่งทะลุ พัน เหรียญตอนโควิด ทองคำพุ่งทะลุ สองพัน เหรียญ พอทรัมป์เริ่มกำแพงภาษี tariff ทองคำพุ่งทะลุ สามพัน เหรียญ สอง นะครับ มันคือ inflation hedge หรือว่าการป้องกันเงินเฟ้อ เพราะว่ามันหายากนั่นเองฮะ supply ทองใหม่เพิ่มขึ้นปีละราวๆ สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะฮะ มันเลยรักษามูลค่าของมันได้ ในขณะที่เงิน fiat มันเสื่อมค่าลงเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าสามารถที่จะปริ้นเงินเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ได้นั่นเองฮะสามครับ เหตุผลที่ใหญ่ก็คือประวัติศาสตร์ครับอ่ามันเป็นเงินที่ผ่านยุคผ่านสมัยมาเป็นระยะเวลาหลากหลายพันปี อาจจะถึง ห้าพัน ปีเลยด้วยซ้ำฮะ มันฝังอยู่ในหัวเรา มันเป็นของขลัง มันเป็นศาสนาเลยก็ว่าได้แบบที่คุณ ซี เค บอกนั่นแหละฮะ มันถูกใช้ในศาสนาด้วยนะ ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะมีการยกมาตรฐานทองคำกับดอลลาร์ไปตั้งแต่ในยุคเจ็ดสิบแล้วเนี่ย แต่มันก็ยังขลังอยู่ เพราะว่ามันก็ทำอย่างอื่นได้อีกเยอะนั่นแหละนะฮะ โอเค ทีนี้ถามว่าทำไมรอบนี้มันถึงกลับมาฮิตล่ะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าทองคำเนี่ย sideway มาจริงๆนานเนาะทำทรง cup and handle มาเป็นระยะเวลาเกือบเกือบสิบ ปีได้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้ถามว่าทำไมมันถึงกลับมาฮิตได้นะฮะ ผมสรุปมาให้ฟัง สาม ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทองคำกลับขึ้นมาในตอนนี้นะครับ ปัจจัยที่หนึ่งนะครับคือความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจหรือว่า economic uncertainty นะฮะ หรือว่าตอนนี้ที่มันมีมรสุมหลายลูกมากๆนะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยคือในเรื่องของนโยบายทรัมป์นะครับกำแพงภาษีที่เล่นกันจีน ล่าสุดก็ขู่ที่จะขึ้นภาษีจีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่ก็ตอนนี้โอเค คุยกันแล้วตกลงกันได้แล้ว คือมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยก็คือความไม่แน่นอนในตลาดตอนนี้มันปั่นป่วนเต็มไปหมดนะครับสองนะครับคือในเรื่องของสัญญาณ recession นะครับ Goldman Sachs เนี่ยให้โอกาสการเกิดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ พี Morgan นะฮะให้โอกาสเกิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ ดี พี คือ ยู บี เอส ฮะให้โอกาสที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์บ้าไปแล้วฮะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แทบจะเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะถ้า ถ้าจะเกิด เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และอีกประเด็นหนึ่งที่คนกลัวก็คือฟองสบู่ เอ ไอ ครับ เพราะว่าหุ้น เอ ไอ ตอนนี้มันก็แพงมากๆนะครับ มันทำให้หลายคนมองว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันอาจจะซ้ำรอย .com หรือเปล่านะครับ คนเนี่ยเริ่มที่จะย้ายเงินมาพักที่ทองนะครับ แต่หนักที่สุดก็คือหนี้รัฐบาลนั่นเองฮะ ตอนนี้หนี้สาธารณะสหรัฐบานปลายมากๆนะครับ พอดอกเบี้ยสูงภาระค่าใช้จ่ายอย่างเดียวเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะล้มทั้งยืนแล้วนะฮะ ปัจจัยที่สองนะครับคือความไม่แน่นอนทางการเมืองนะครับหรือว่า political uncertainty นะฮะนี่คือตัวปั่นเลยนะฮะทรัมป์เจ้าเดิมอีกแล้วนะฮะเขาไม่เหมือนประธานาธิบดีคนอื่นนะฮะเขาโจมตีธนาคารกลางนะเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้จะบอกว่าลุงเจริญนี่คือเป็น Mister Too Late นะฮะคือแซวซัดนานๆจะได้เห็นประธานาธิบดีซัดเฟดนะเพื่อนๆ เขาพยายามกดดันลุงเจอโรมพาวเวลนะฮะในช่วงก่อนหน้านี้ให้ลดดอกเบี้ยเนาะรวมถึงพยายามที่จะไล่บอร์ดเฟดออกอะคิดดูนะโอ้โหจริงๆสำหรับทรัมป์เนาะนี่คือการทำลายความน่าเชื่อถือของดอลลาร์ชัดๆนะครับแถมในอเมริกาเองรัฐบาลก็ shutdown บ่อยมากฮะและล่าสุด shutdown นานที่สุดเป็นประวัติศาสตร์แล้วนะตอนนี้ทะลุสามสิบเจ็ดวันไปแล้วนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าอาจจะทะลุไปถึงหกสิบวันและการที่ government shutdown รอบที่แล้วเนี่ยสามสิบห้าวัน มาจากยุคใครครับยุคทรัมป์นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ก็ไม่แปลกอะไรนะที่คนจะกังวลว่าเฮ้ยทรัมป์มาเนี่ยสร้างความปั่นป่วนและมันเกิดความไม่แน่นอนเกิดความไม่แน่นอนคนก็ไปพึ่งหรือว่าไปหาทองคำนั่นเองฮะรวมถึงนะครับไม่ได้ปั่นป่วนแค่ทางสหรัฐนะครับล่าสุดทางฝรั่งเศสก็เปลี่ยนนายกสี่คนในสองปีฮะ ยิ่งกว่าบ้านเรานะเพื่อนๆที่ญี่ปุ่นก็มีนายกสายปั๊มเงินนะหรือว่าสายอาชีพนะคือทั้งโลกเนี่ยมันดูแปลกๆนิดหนึ่งมันดูระส่ำระสายมากๆในณขณะนี้นะครับปัจจัยที่สามนะครับนี่คือสิ่งสำคัญเลยนะก็คือธนาคารกลางนะหรือ Central Bank นะฮะนี่คือผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดในตลาด ในณขณะนี้นะครับหลังจากที่เลิกมาตรฐานทองคำธนาคารกลางก็เคยเทขายทองออกนะในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะแต่ตอนนี้เขากลับมาซื้อแล้วในณขณะนี้นะครับและเป็นการซื้อในอัตราเร่งที่เร็วแรงที่สุดตั้งแต่ในยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ มาเลยด้วยซ้ำในช่วงสามปีที่ผ่านมานะฮะซื้อไปกว่าปีละ หนึ่งพัน ตันนะ นึกภาพไม่ออกนะ หนึ่งพัน ตันนะฮะตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลกถือทองราวๆรวมๆนะกว่า สามหมื่นหกพัน เมตริกตันนะฮะและนี่ถือว่าเป็นการพาดหัวข่าวครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับที่ธนาคารกลางถือทองคำในทุนสำรองแซงหน้าพันธบัตรสหรัฐหรือว่า ยู เอส Treasury ไปแล้วฮะบ้าไปแล้วนะพอรายใหญ่ขยับแบบนี้รายย่อยก็ต้องตามสิฮะเม็ดเงินต่างๆไหลเข้า Gold อี ที เอฟ ในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ซัดไป หกหมื่น ล้านดอลลาร์แล้วครับเห็นไหมฮะว่าสถาบันตอนนี้ซื้อรายย่อยซื้อธนาคารกลางซื้อและนี่แหละครับเป็นที่มาของ The Debasement Trade นะฮะ Debasement ก็คือการลดคุณค่าของเงินนะครับสมัยโรมเนี่ย ก็คือการแอบเอาโลหะ ถูกๆไปผสมกับเหรียญเงินนะฮะสุดท้ายคนก็เลิกเชื่อเลิกถือนะฮะอาณาจักรโรมันก็ล่มสลายอันนี้คือในช่วงยุคก่อนหน้านี้นะครับคนกลุ่มนี้เขาถึงเถียงกันว่าสหรัฐกำลังจะทำแบบเดียวกันแต่เป็นการพิมพ์เงินแทนนะครับหรือว่าการ dilute เงินนั่นเองนะฮะเขาชี้ไปที่หนี้มหาศาลการที่สหรัฐใช้ดอลลาร์เป็นอาวุธแบนรัสเซียความวุ่นวายในทางการเมืองเขาบอกว่าดอลลาร์กำลังจะถูกลดคุณค่านะครับแล้วก็ดัชนีดอลลาร์หรือว่า ดี เอ็กซ์ วาย ปีนี้ก็ร่วงไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พวก big name อย่าง Ray Dalio Jamie Dimon นะครับก็ออกมาเตือนเรื่องหนี้สหรัฐกันหมดเลยนะฮะมันคือสิ่งที่ทำให้คนเชื่อว่าทองคำคือทางรอดนั่นเองฮะแต่เดี๋ยวก่อนครับก่อนที่เราจะ FOMO แล้วไปซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเทหมดหน้าตักเนี่ยเอ่ออยากจะให้ฟังอีกด้านหนึ่งนะฮะ มันมีหลักฐานหลายอย่างนะครับที่ไม่สนับสนุนทฤษฎี The Debasement นี้ฮะหนึ่งครับดอลลาร์เนี่ยไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะครับไอการที่บอกว่าดอลลาร์ร่วงลง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือว่า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยโอเคแหละมันก็ร่วงหนักตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับแต่จริงๆดอลลาร์มันทรงๆนะฮะตั้งแต่ในช่วงเมษาแล้วนะแต่ทองคำกลับพุ่งแรงที่สุดในช่วงหลังเมษาถ้าเทียบกับสามปีที่ผ่านมาดอลลาร์ก็ยังทรงๆอยู่นะในตอนนี้นะครับสองนะครับถ้าเราเอาราคาทองคำไปเปรียบเทียบกับราคาน้ำมันเนี่ยราคาทองคำก็ยังพุ่งอยู่ดีฮะแสดงว่ามันอาจจะเป็นความต้องการทองเองไม่ใช่ดอลลาร์ที่อ่อนลงนะฮะสามนะครับตลาดเนี่ยไม่ได้ คาดว่าเงินจะเฟ้อรุนแรงขนาดนั้นนะฮะถ้าคนเชื่อว่าเงินเฟ้อแบบเวเนซุเอลาจริงๆตลาดพันธบัตรจะต้องพังไปแล้วครับแต่นี่อัตราผลตอบแทนมันยังไม่ได้สะท้อนการล่มสลายของดอลลาร์เลยด้วยซ้ำครับและนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการพาดหัวข่าวในช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือทองแซงพันธบัตรเนี่ยมันเป็นเพราะราคาทองคำมันขึ้นครับมันไม่ใช่ว่า เขาเทขายพันธบัตรทิ้งหมดแล้วไปซื้อทองในปริมาณนั้นๆถ้าเทียบกับ พันธบัตรนะฮะ อันนี้คือราคาทองคำมันขึ้นสองเท่าในไม่กี่ปีมูลค่าพันธบัตรที่มันทรงๆอยู่มูลค่าทองในพอร์ตมันก็เลยแซงอัตโนมัตินั่นเองครับเพราะว่า คือมันก็แซงอ่ะโอเคละซื้อเข้าก็ซื้อเข้าด้วยโอเคนะไม่เถียงอยู่แล้วนะครับแต่ราคาทองคำมันพุ่งไงนะฮะมันก็เลยส่งผลให้มันแซง มูลค่าของพอร์ตที่เป็นพันธบัตรโดยอัตโนมัตินั่นเองฮะที่จะไปดูที่เงินสดกันบ้างนะครับธนาคารกลางเนี่ยยังถือดอลลาร์สหรัฐเป็นอันดับที่หนึ่งที่เจ็ด trillion นะครับถ้าเทียบกับทองคำ ที่ห้า trillion นะดอลลาร์ก็ยังเป็นพี่ใหญ่อยู่นะแต่ผมว่ามันก็ใกล้แล้วแหละนะฮะ และคำถามก็คือธนาคารกลางชาติไหนที่ซื้อคุณคิดว่าญี่ปุ่นเยอรมันหรอนะฮะเปล่าเลยครับรายใหญ่ที่ซื้อในปีนี้ก็คือโปแลนด์คาซัคสถานตุรกีและในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหรือว่าในช่วงช่วงเนี้ย ก็คือจีนอินเดียรัสเซียนั่นเองฮะพอจะเห็น pattern ไหมครับส่วนใหญ่ตลาดเกิดใหม่หรือว่า emerging market เนี่ยที่ต้องการหนีจากดอลลาร์แต่พวกชาติมหาอำนาจที่พัฒนาแล้วเขาไม่ได้แห่ซื้อเลยครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาต้องการสภาพคล่องครับในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศทองคำมันมีสภาพคล่องสู้ดอลลาร์ไม่ได้นั่นเองฮะและที่ตลกร้ายนะครับคนที่รวยที่สุดจากการที่ราคาทองคำขึ้นรอบนี้คือใครรู้ไหมฮะไม่ใช่จีนฮะ ธนาคารกลางสหรัฐนะฮะหรือว่าเฟดนั่นเองฮะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ถือทองคำที่เยอะที่สุดในโลกนั่นเองครับเพราะฉะนั้นฮะก่อนที่เราจะเชื่อว่าทองคำปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อก็ขออนุญาตสร้างภูมิคุ้มกันสักเล็กน้อย จะได้เป็นไอเดียเป็นมุมมองต่างๆ เพื่อนๆเอาไปตัดสินใจพิจารณากันด้วยตัวเองเนาะหนึ่งเนี่ยทองคำไม่ได้แปลว่าจะขึ้นตลอดไปนะครับมันเคยมีช่วงที่เป็นตลาดหมี ยี่สิบ ปีเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าทองคำจะต้องพุ่งตลอดกาลนะฮะมันพักตัวได้เหมือนกันนะฮะหนึ่งเก้าแปดศูนย์ถึงปี สองพัน พักตัวตลาดหมี ยี่สิบ ปีนะที่ราคาทองคำเนี่ยร่วงติดดินนะฮะสองนะครับ แร่ที่มันหายากหรือว่าทองคำที่มันหายากเนี่ยไม่ได้แปลว่ามัน มันแพงนะฮะแพลตินัมที่หายากกว่าทองคำสามสิบเท่าแต่ราคาถูกกว่าทองสามเท่านะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าความต้องการมันมาจากประวัติศาสตร์แต่มันไม่ใช่ความหายากนั่นเองฮะมันมีคำพูดหนึ่งที่คนเคยกล่าวเอาไว้มาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับในยุคที่คนตื่นทองเนี่ยคนที่รวยที่สุด ไม่ใช่คนที่ขุดทองเจอนะฮะแต่เป็นคนที่ขายพั่วนั่นเองฮะตอนนี้เรากำลังแห่ไปซื้อพั่วหรือว่าเรากำลังแห่ไปขุดทองกันแน่ฮะทาง Bank of America ออกมาเตือนนะครับว่าการขึ้นแบบนี้แบบบ้าคลั่งในรอบนี้มันเคยเกิดขึ้นแค่สามครั้งในประวัติศาสตร์นะฮะและทุกครั้ง มักจะตามมาด้วยการปรับฐานร่วงลงถึง ยี่สิบถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และอาทิตย์นี้มันก็ร่วงลงมา ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะสำหรับทองคำนะครับเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงอะไรครับมันสะท้อนให้เห็นว่าโลก ตอนนี้กำลังมีหนี้สินแบบท่วมโลกมากๆนะครับการเมืองปั่นป่วนความเชื่อมั่นในเงินกระดาษเนี่ยลดลงนะครับคนเนี่ยจะวิ่งหา hard asset ครับไม่ว่าจะเป็นทองคำที่ดินหรือว่า Bitcoin ที่เป็น Digital Gold นั่นเองการที่ธนาคารกลางฝั่งตะวันออกนะครับอย่างจีนรัสเซียตุรกีแห่กันซื้อทองเนี่ยมันคือการประกาศสงครามเงียบๆต่อระบบดอลลาร์ที่เรียกว่า de-dollarization นะที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆและสะท้อนว่าตลาดขับเคลื่อนด้วย narrative หรือว่าเรื่องเล่าและตลาดขับเคลื่อนด้วยการ FOMO หรือว่ากลัวตกรถนะฮะซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มากกว่าเหตุผลเสมอนะครับการที่ราคาทองคำมันพุ่งไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีเดียวโดยที่พื้นฐานดอลลาร์ก็ยังไม่ทันได้พังขนาดนั้นนะฮะมันคือส่วนผสมของความจริงมันคือส่วนผสมของความโลภมันคือส่วนผสมของความ FOMO ปะปนกันไปจนแยกไม่ออกแล้วครับและถ้าหากรอบนี้ทองคำเริ่มมีการปรับฐานแบบที่เขาว่ามากันจริงๆหรือว่าที่มันขึ้นมาแรงแบบนี้อย่างที่บอกไปว่ามันมีอยู่แค่ไม่กี่ครั้งนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีการพักตัวลงมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอันนี้คือในช่วงก่อนๆนะฮะสำหรับราคาทองคำเนาะถ้า ทองคำพักตัวนะครับสิ่งที่เราลุ้นกันอยู่นะฮะว่า Bitcoin ก็มีโอกาสจะขึ้นตามกันมาได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทองคำพักนะฮะทองคำพัก ทองคำพัก Bitcoin ก็มักจะพัม Bitcoin ก็มักจะพัมหรือว่าเม็ดเงินก็มีโอกาสจะไหลจากทองคำไปสู่สินทรัพย์ alternative เพิ่มขึ้นนะฮะอย่าง Bitcoin นั่นเองฮะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องจับจ้องนะครับและหลายครั้งตั้งแต่ตอนปี สองพัน มันก็เกิดอีเวนต์แบบนี้เสมออยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าทองคำเริ่ม peak เนาะทองคำเริ่ม peak อันนี้ที่ สองพัน นะตอนปี สองพันยี่สิบ นะฮะ peak ที่ สองพัน แล้วพอพักตัว ลงไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะจาก สองพัน ลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย Bitcoin pump to the moon เลยฮะ ตอนปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้ Gold จะย่อหรือเปล่า ไม่มีใครรู้นะฮะ แต่ถ้าย่อจริงๆ แบบตามสถิติที่ผ่านมาว่าถ้ามันขึ้นแรงขนาดนี้ มันมักจะย่อแรงนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องจับจ้องกันให้ดีนะว่ากำลังจะเป็นโอกาสอะไรดีๆหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสัญญาณที่น่าสนใจนะครับ ที่ตัวระบบส่งไปให้นะครับในอีเมลในช่วงเช้าวันที่ หก วันนี้นะฮะ ก็ week เขียวแดงๆเนาะมีอะไรกันบ้างนะครับ ขอดูไทยนิดนึงนะฮะ อันนี้คือหุ้นไทยนะฮะ ขอดูนิดนึงนะ ไทยก็คือการบินไทยนั่นแหละ โอ้โหกับสัญญาณ week เขียวแดงๆนะก็คืออ่า time frame week เขียวกลับขึ้นมานะฮะ หรือว่าภาพใหญ่ time frame ระดับสัปดาห์เขียวขึ้นมานะฮะ แล้วเกิดในเรื่องของสัญญาณ week ที่ย่อลงไปอยู่นะฮะ ก็ต้องรอดูว่าการย่อลงมาครั้งนี้จะกลับหรือว่าเด้งกลับขึ้นไปได้หรือไม่นะครับ ก็รอลุ้นกันแล้วกันนะเพื่อนๆ มันอาจจะกลับขึ้นไปหรือไม่กลับขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันยังเป็นเทรนด์ที่กลับขึ้นมาเนี่ย ก็แสดงว่าเราก็จะเข้าสู่ในยุคที่เป็น week เขียว day แดง หรือว่าในจุดที่ time frame week ขึ้น แต่พอ day มันย่อเนี่ย มันก็จะสวยๆแบบนี้นี่แหละนะครับ ซึ่งมันก็ดู simple มากนะ แต่มัน work มากๆนะครับ ถือว่าเป็นในหนึ่งสิ่งที่เราเอาไว้หาจังหวะตอนที่มันย่อได้เป็นอย่างดี เวลาที่มัน comeback กลับมานั่นเองนะฮะ ซึ่งเวลาที่มันย่อเราไม่ต้องไปไล่หานะครับ โปรแกรมมันจะหามาเป็นพันๆตัวทั้งหุ้นไทยหุ้นนอก คริปโตส่งไปให้ในอีเมลทุกๆเช้าอยู่แล้วนะฮะ โอเค มีอีกฮะ บี แอล เอ นะฮะ บี แอล เอ หน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ขอดูนิดนึงนะ บี แอล เอ โอเค ปึ๊บปึ๊บโอเค อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ week เขียวแล้วนะครับ time frame ระดับ week ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ day ย่อเรียบร้อยนะครับ เหมือนกับชุดชุดนี้ แต่อันนี้ fail อันนี้คือ week เขียวแล้วก็กลับไปแดงอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าตลาดมันกลับมา ถ้า week เขียวแล้วขึ้นได้เนี่ย ซึ่งเวลา week เขียวมันมีโอกาสจะขึ้นได้เหมือนกัน เพราะว่า time frame ระดับ week มันใหญ่นะฮะ ซึ่งถ้ามันขึ้น การที่ย่อลงมาของ time frame day มันก็จะเป็นจังหวะสวยๆนั่นแหละนะฮะ อ่ะโอเค ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ search หามาให้นะฮะ โอเค ดูหุ้นนอกบ้างนะครับ Fast นะฮะ โอ้โห ชื่อแรงเลยนะ Fast ใน NASDAQ นะ นี่เลยนะฮะ ถ้าเป็นหุ้นสหรัฐสวยกว่านะ เพราะหุ้นสหรัฐขึ้นกระจุยกระจายนะฮะ แต่หุ้นไทยดูเหมือนอยากจะกลับตัวนะ นี่ก็ต้องจับจ้องให้ดีนะครับ โอเค ถ้าเป็นหุ้นสหรัฐอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าในช่วงที่มันเป็นขาขึ้นแบบ time frame week เขียวขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะ คือ time frame week เขียวแบบเนี้ยขึ้นที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ week เขียวตั้งแต่เขียวแรกเนี่ยขึ้นที สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ซึ่งเวลาที่มันขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นเป็นเส้นตรงอย่างเดียว มันมีการพักตัว มีการพักตัว มีการย่อเป็นเรื่องปกตินะครับ ซึ่งเวลาที่มันพักตัวเนี่ย ตัวสัญญาณตรงนี้มันก็จะแจ้งไปให้ในอีเมลนั่นแหละนะครับ ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยตัวเนี้ยเริ่มมีการพักตัวแล้วนะ เราจะได้ไม่พลาดกราฟที่สำคัญนั่นเองฮะ ก็ถือว่าหลาย ๆ ครั้งแล้วกัน พักตัวก็จะยิ้มได้เสมอๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูนะครับ หรือว่าถ้าใครพี่เข้มผมขี้เกียจไปดู time frame day ผมดู week เลยได้ไหมได้เลยนะ สัญญาณ week เขียวก็ถือว่า time frame week ผมว่ามันค่อนข้างเหมาะกับทั้งหุ้นนอกกับหุ้นไทยนะ แต่เราคริปโตผมว่า day ดีกว่า แต่ถ้าถ้าเป็นหุ้นนะผมว่า time frame week สวยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราดู อี เอ็กซ์ อี เนี่ยผมไม่รู้จักนะ ขอดูนิดนึง อี เอ็กซ์ อี นะก็ อยู่ใน NASDAQ เนาะก็เป็น time frame week เนาะ time frame week อ่ะแต่ผมขอปรับเอา time frame week ให้ดูนะฮะ เราจะได้พอทราบว่า time frame week ก็คือ time frame ระดับสัปดาห์นั่นแหละ มันเขียวนะฮะ เส้นตรงนี้คือมันบ่งบอกว่า time frame week มันเขียวอยู่นะ หรือว่าถ้าเราปรับไปที่กราฟสัปดาห์ก็ได้เราก็จะรู้นะเนี่ยเขียวแรกของ week เขียวแรก week ขึ้นมาทีหนึ่งก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ก็โอเคละไม่ง่ายเนาะไม่ง่ายในที่นี้หมายถึงว่า คุณอาจจะถือมันไม่ไหวในหลาย ๆ คนนะฮะ แต่ถ้าใครเป็นมือเก่าสบาย ๆ เพราะว่าถือเกือบปีเนี่ย ดูมันจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะฮะ อันนี้เขียวแรกขึ้นมา แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่า week เขียวถือว่าเป็นอะไรที่ผมว่าผมว่าชอบนะฮะผมผมส่วนตัวผมชอบนะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปดูอะไรกับมันมากมายนักนะฮะโอเคดู วี เอ ที นะฮะ อันนี้ week เขียวมาอีกแล้วนะฮะ เนี่ย week เขียวแรกนะนี่คือเขียวแรกถ้าเราดู เอ็ม เอ ซี ดี เห็นปะ week จะเริ่มเขียวแรกทันทีนะฮะ คือเริ่มเลยแหละอาทิตย์แรกเลยแหละนะฮะ อ่ะก็รอบนี้ก็ขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์โหนี่แรงเหมือนกันนะ อันนี้ ยี่สิบ อันนี้ ยี่สิบ โอเค รอบนี้จะขึ้นเท่าไหร่ ก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเค มีเรื่องฮะ ขอดูคริปโตนิดนึงแล้วกันเนาะเผื่อแบบมีมี week เขียวแรกนะฮะ มีอะไรไหมเอ็ดแรดเหรอ อันนี้แรดรู้สึกจะเป็นเหรียญมีมบนบิตคอยนะแรดเนี่ย โอ้โห week เขียวฮะ โอ้โห เนี่ย เราจะรู้นะแรดเนี่ยมายังไงไม่รู้ฮะ เหรียญหนู เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นเหรียญเอ่อคล้ายๆเป็น ordinal อ่ะ เป็นเป็นเอ่อไม่ใช่ ordinal อ่าอ่าใช่ มันเป็นเหรียญมีมที่สร้างอยู่บนบิตคอยนะ ที่คนไปสร้างกันนะนะ week เขียวแรกแล้วนะ อันนี้แปลกๆดีนะ อันนี้เผื่อใครไม่ทราบนะฮะ week เขียวแรกแรดมาแล้วฮะ เนี่ยเราจะได้รู้แล้วก็ไม่พลาดการที่สำคัญนะฮะ week เขียวแรกมาแล้วนะ แปลกๆดีเนาะ แปลกๆดีนะฮะ แต่ก็ถือว่า Ordinal มันนิ่งมานานนะ ตอนนี้เริ่ม comeback กลับมาแล้วนะฮะ เผื่อถ้าใครแบบ โอ้โหเบรกแล้วนะกำลังจะเบรกตรงนี้นะฮะ double bottom ตรงนี้นะ ถ้าเบรกแล้ว pullback ก็หล่อ ก็ลองดูจ้องๆกันให้อ่ากันให้ดีแล้วกันสำหรับ Ordinal ต่างๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะจะได้รู้ว่าตอนนี้มีสัญญาณอะไรสวยๆนะครับ หากใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปที่ Stock Signal Screener ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ ก็จะมีวิดีโออธิบายเอาไว้แล้วนะครับ แนะนำสมัครเป็นรายปีนะ ประหยัดไปได้รวมๆเกือบ สามพัน นะ ผมว่าแนะนำเป็นรายปีตกเฉลี่ยวันละ ยี่สิบ กว่าบาทถูกกว่ากาแฟอีกนะฮะ ก็จะได้ประหยัดเวลากันในการไปนั่งไล่หาทีละตัวกว่า สามพัน ตัวมันนี้ก็ สามสี่พัน ตัวมันยังไม่ไหวนะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันกันจนจบนะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ